สวนกล้วยในฝันนี่สันนี่แหละ ดีคักบ่บาดนี้มาเบิงเด้อมาเบิงเด้อ อยากให้มาส้มมีความสุขหลายเด้อนี่มาเห็นต้นกล้วยงาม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  ปลูกซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วก็ย้อนสิปลูกหลายๆกว่านี้สิว่าจังไดเนาะ มีเบิดทุกอย่าง มีต้นบักทั่ว มีกระเทียม ปลูกสับกันไป ข้างนี้ก็มีหอมมี อยากให้มาเบิงด้วยตนเองจังสิ ติดตามมาเบิงเรื่อยๆเด้อตอนนี้ซ้ำนี่ ข้างหน้าสิซ้ำใดอะสวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาปลูก มาส้มสวนมัก ฝรั่งห่อมักฝรั่ง สีดาบ้านเฮา วันนี้สิมาปลูก มาห่อมักสีดา มักสีดาบ้านเฮา วิธีทำ แต่ห่อแล้ว ผิวมันจังสิ มันสิโตผิวงาม แต่ก็สิบ่แม่ง นี่ เห็นบ่ล่ะเฮาบ่ได้ห่อ ผิวมันก็บ่สวยนี่เห็นบ่นี่หน่วยนี่ ผิวก็บ่สวยกินก็บ่อร่อยบ่แซ่บ ห่อบักสีดาเด้อ จังบ่สิบ่ แม่ง ห่อไปเรื่อยๆนะคะ ฝรั่งพันธุ์กินจู กินแล้ว วิตามินซี เอ บี ซี กินแล้วฟันจะสวย น้ำ บุ้ยต้นงาดกนะต้นงาดก โอ้ นี่ ดกมากเลยค่ะนี่ไง นี่ไง นี่ดกมากเดี๋ยวอีก ไม่นานก็จะได้ กินฝรั่ง ห่อสวยๆ พุทธาเงินเงินเอ่ยนมสดค่ะ ฉันปลูกไว้ อันนี้ไงสวนกล้วยนี่พาไปดูสวนกล้วยนะคะ ข้างบนก็มีกล้วยข้างล่างก็มีหนองปลา มีหนองปลา ข้างล่างก็มีต้นกล้วยข้างล่างนี่ก็มี หนองปลาหนองน้ำ แล้วก็มุมนี่ก็มีสวนกล้วยต้นปลาต้นไม้ปลา ข้างทางนี้ก็มี น้ำเห็นบ่ มุมนี่ก็ปลูก กล้วยใกล้ๆหนองน้ำมุมนี่ก็ปลูก หญ้าไว้ให้ปลากิน มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากสำบาย มาเบิ่งสวน ตื่นยามมื้อเช้ามากกับมาส้มสวนก่อน มา บ่ได้หดน้ำเลยค่ะ เปิดสายยาง เปิดว่าวน้ำว่างสายยางกันแล้วนิ้วเลี้ยวเลี้ยวไปเลย ปลูกทุกอย่างเฮาบ่ต้องออกแห้ง หด เปิดแป๊บเดียว น้ำไหลไปหอด บักไกลๆพุ่นละ บ่ได้ ง้มเมืองตาแถวทั้งลุมเหนียวก็แม่งทั้งบักคงก็เป็นหน่วยอากหลักโอ้ยฉันได้ก็ดีใจหลาย นี่ก็บักทั่วค่ะนี่บักทั่ว บักทั่วเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากก็มาเอาไปกินเด้อ แจกบ่ได้ขายแจกฟรีกินฟรีเอาบุญเอาบุญ มีแต่กำไรทั้งนั้นบ่มี บ่มีสาร ข้างล่างก็มีเต็มไปเบิดไปต้มใส่ แกงใส่ไก่แซ่บ ขอบคุณหมอเก่งนะคะ พาปลูกกล้วย งาม กล้วย ปลูกบ่ทันได้โดนดอก มันก็งามซ้ำนี่ก็ย้อนว่าสิ โดนโดนไปกว่านี้ สิซ้ำใดเนาะตาม ช่องหมอเก่งช่องหมอเก่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ